ร้านสมุยนะบอก
อืม
ตามสะเดา
แซ่บพี่น้อง จุลานดอนยา นาตีกินแน่ยาวอะไร
กินสตอดูครั้งแรก
ฮะ ครั้งแรก นาตีกินสตอเธอแรกพี่น้อง
นี่เหรอ มันอร่อยนะ แซ่บ
อืม แม่ หนูจะไม่ได้นอน
แต่ไม่มีเลย
กินว่ากับเขาได้ยุติมันเขาเมียนมามันเคยกินแล้วเนาะ
ยิงเลย
จริงๆแล้วการกินไวน์อ่ะ ที่ที่เมืองนอกอ่ะเขาจะกินกับข้าวเลยนะนี่ เขาจะกินน้ำหมูน้ำเนื้อน้ำสเต็กเขาจะกินกับข้าวเลยกินไม่ไม่ได้กับข้าวไปกินกับพวกอาหาร
จิบจิบไปเรื่อย
ไวน์กินกับอาหารได้ถูกต้อง เป็นสิ่งถูกต้อง
ค่อยๆแม่ ขอบคุณค่ะแม่
อืม
หรอ
อ่ะคือปอกแยงครับเลย
มีเฉพาะสงขลา
จริงหรอโอ้ยอยากดู
ชิมไหมชิมไหม
สมิหลา ใช่ไหมคะ
นางรอเธอที่สมีลานี่ไงนาง
จริงด้วย
อันนั้นไม่เคยเห็นจริงๆนะ น่ารักอยู่
เอาไปใส่ลูกก่อนน่ากิน
เบียร์นะเบียร์นางเงือกว่ะ
อืม
เทศกาลชาวมาเลมาเยอะมากหาดใหญ่เขาบอก
ปู
ข่อยก็บอกเคยมากพี่น้องมาเจอเรียกข่อยมันก็ได้
ต่อเลย
แกงก็
แล้วหมึกหมึกอร่อยหมึกกันนี่ หมึก
มีตังค์หลวงพ่อบางนะครับ
ไหนแม่ตรงไหน
หมึกมันจะเป็นกับแก้มดีเนาะบอ
กับแก้มดีเนาะ ทำไมหมึกมันเหมือนที่ไหนเนาะนี่มัน มันกรอบไอ้เดียวมันมันหยาบไหมเอาตรงนี้ อืม วิธีทอดเป็นเหมือนที่อื่นนะครับ ปลาหมึก
แต่ไม่บอก
เนี่ย อืม
เนี่ย
ปลาหมึก
เต็มหน้าหมดไปหมดเลยงงไปหมดเลย
อาหารลายมาก อืม ดึงเดือดเดิมหมดแล้วผู้ใดอยู่หาดใหญ่มาดึงเดือดเดิมให้เราพี่น้อง มาเบิ่งด่านเล่ากับพามาเปิดคอนเสิร์ต โตเกียววงใหญ่นะหาดใหญ่ <laughs> คือที่หาดไกลกับภูเก็ตอีกบ่นี้มันบ่
ใช่ค่ะ
มันไกลกับภูเก็ตไหมแม่อันนี้ไกลกับภูเก็ตไหม
อ่า
มันไกลกว่าใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เหรอไกลคือฝั่งนี้มันมันมันติดกับมาเลค่ะลูกติดสามสิบกิโล
ถ้าขับรถมาจากบ้านเรากี่วันแม่ขับรถมากี่วันเนี่ย
ก็ถ้าจากบ้านเราก็ต้องสองวัน
ป๊าด
สองวันก็ต้องค่อยสีห่อลูกต้องมาพักอยู่หัวหินซะก่อน
อืม
ซะก่อนค่ะทริปรวดเดียวนะคือสีบ่ฮอดแม่ว่า
อืม
เอ่อถ้าว่าภูเก็ตวันเดียวถึงไหมลูก เคยเคยเคยไปไหมเคยขับ
ฮะ
เคยไปแค่
ไม่เคยไป
แค่
ของ
อะไรนะที่เราไปนะ
สมุย
มีแต่นั่งเครื่องบอกก็แรกมาเลย
เราไปเกาะอะไรนะ
เกาะสมุย
สมุย
เกาะสมุยสมุย
แต่เราก็มาพักที่ที่อ่าวมะนาวเหมือนกันแม่ที่หัวหิน
เรามาพักที่ประจวบ
ใช่
ใช่ค่ะมาพัก
ไม่งั้นมันเหนื่อย
ใช่แล้วค่อยตื่นเช้าเดินทางอีกรอบหนึ่ง
พี่ตุ๊กตับเลย ป๊าดเนี่ยแซม นี่คือแก้วแม่แซมนะฮะ บุกเบิกแล้วบุกเบิกนางนอนแล้ว
แซมมี่เร็ว
แม่
พี่จะรับเป็นตะโกนสดๆดีเนาะมาแล้ว <coughs> เป็นตะโกนสวดๆดีดี ร้านดอนย่าหาดใหญ่อร่อยมากค่ะ เอฟ ซี เป็นเหม็นมาก แสดงว่า เอฟ ซี เคยมากินไหมบอลเนี่ย
ศิลปินดารามาเยอะ
อืม มาหอดเตะเดี๋ยวก็จะวิ่งของของของฝากพี่น้องอีกแล้ว ไปพี่
ครับ
ปลาหมึกกันในแม่แซ่บๆ
ยืนหนึ่งค่ะ
ของฝาก
เป็นแต่ของฝากว่าเป็นแต่
แม่น
บ้านเขาเป็นแต่กินดีบ่เนี่ย
มาทำเป็นสมัครกันด้วยนี่
เพิ่นถอดดีดีเพียงเพิ่นถอดเบอร์คือบ้านเขามันบ้านเขามันหยาบ <laughs> อืม
อันนี้
บ้านเขามันหยาบ
อันนี้กรอบไปเลยแบบหอมหอม
อ่ามันกรอบอย่างไง
หอมมาก
เขาเรียกว่าอะไรนะแม่
หมึกขี้เมาค่ะ
หมึกขี้เมา สมชื่ออยู่เพราะอะไร เป็นแต่ขี้เมากินดี
แม่น
มันกรอบอย่างไง กรอบเคี้ยวง่ายมากเนี่ย เนี่ย ปลานาทีเปิดแล้ว ปลานั่นเราก็เทเบียร์กินบ่กินมันแอบแอบกินจะมีร่วงจะมีล่า
เอาลองดูชิมดูเฉย
เออว่าสีบ่สีไม่เหมือนนะ
เอาไหมลองดูไหม
โอ้ย
ชิมมาคำหนึ่งซื้อให้มันถูกรสชาติ
เอาแก้วมาใส่ให้คุณโยกถั่ว
ลองชิม
กูจะเฮียละห้าใส่เกลืออะไรเดียว
เอาไหม
อืม
น้ำแข็งป่ะ
เดี๋ยวเอาแก้วเย็นๆเดี๋ยวเอาแก้ว
บ้าใส่ซื้อๆแหละหยอดเพราะเด็กที่มาซื้อ
ชิมเลยครับ
ขึ้นมาเลยมันจะต่ำไม้มันเป็นไปตัว
เอา
เอาขึ้นเอานี่นะจ๊ะ
ตื่นมากคือตีนึงแล้วไหม ไม่ได้ไปใส่หรอก
เอานี่
เขาบอกว่ามันแรงลูกลองชิม
รอ
มันแรงนะ
อ๋ออยู่ขอนแก่นก็แรงอยู่ ไม่หลับไม่นอน
อืมพี่แกเป็นกันน่ารักกันหน่อย
อืม
มันเป็นคราฟเหรอแม่
มันหวานมันเป็นมันหวานบ่ เป็นขับคาบบ่
เป็นเบียร์คราฟบอก
ใช่ครับเบียร์ค่ะ
อืม
เขากับปลาหมึกเนาะ
เข้าข้างกันมากเลยปลาหมึกเข้าเข้าที่กันมากเข้าข้างกัน เข้าที่กันมาก
อืม
เพิ่นขายบ่นี่แม่เพิ่นขายบ่นี่ ปลาหมึก
มีอยู่นะครับบอ มีมี
เอามาปากไปที่เขาซื้ออะไรอย่างนี้ ปลาหมึก
อีเมา
อืม
ปลาหมึกอีเมาเมาค่ะ
มาหวัดขอนอันมาหวัดมาจากขอนแก่นมาหวัดสงขลาป่ะเนี่ย ปฏิบัติผมมีของดีมาปากพี่น้องอีกละ ดังเราสองมือได้อันนั่งเครื่องสามชั่วโมงวะว่าสองชั่วโมงจากขอนแก่น
ต่อเครื่องความ
เกือบสามชั่วโมง ตื่นตั้งหกโมง
นี่จ้า
นี่เตียง
ทอดเรียบร้อย
แมน
หมึกขี้เมาเนี่ยบ่
อ่า
พี่น้อง เพื่อนตอดดีดีเขาทอดไม่เหมือนที่ไหนเพราะว่าเทคนิคการทอดแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะว่าอันนี้วิธีการทอดของเขา เป็นเฉพาะสูตรมันก็เลยกรอบพี่น้องเด้อบ่หยาบด้วยเนี่ย อืม ไม่หยาบ ไม่หยาบเหมือนนัตตี้เลย นัตตี้หยาบหยาบเบาหยาบ
ตัว
มึกเบ้งก็หยาบ
ตัวข้างขึ้นแกะ
แต่ว่ามึกอยู่นี่บ่หยาบอืม อืม อันนี้คืออันนี้ไปถือกินแล้วเปิดกินได้เลยใช่ไหมไม่ไม่ไม่พอใช่ไหม
ใช่ค่ะ เปิดกินได้เลย บอสจะลองชิมไหม
อืม หมึกที่เมาคือไม่ต้องทอดแล้วทอดมาให้แล้ว มุดขึ้นไปนี่
อะไรจะฝาก
มึงว่าไงปากก็กินมึงได้กินเบียร์มึงบอกสนใจมูแต่มูเนาะ
ฝากนะจ้า
อืม จากดอนย่าครัวดอนย่านะจ๊ะ เดือดอนย่าหนึ่งแปดแปด คือว่าหนึ่งแปดแปดนั่นคือคืออะไรหนึ่งแปดแปด
เป็นบ้านเลขที่
ไม่ที่อืม เขาขายเท่าไหร่แม่ปกติขายเท่าไหร่
ร้อยสามสิบเก้าค่ะ
เอฟ ซี เราถามมาเยอะแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ย
คือพร้อมทานเลยฉีกแล้วก็แบบนี่เลย
สมมตินะเราสิปุ๊บเราก็ทานได้เลยเนาะจึ๊กก็คือกินได้เลย
ใช่
ร้อยเท่าไหร่แม่
ร้อยสามเก้าค่ะ
ร้อยสามเก้าส่งตรงจากสงขลาปฏินี
ค่ะ
พี่น้องผู้ใดอยากได้เนี่ยคอมเมนต์เข้ามาใครอยากได้บ้างคอมเมนต์เข้ามา แต่มันอร่อยจริงๆนะ คือวิธีการทอดของเขามัน
ทอดสองครั้งเลยค่ะ
ทอดสองครั้ง ซึ่ง พอดีบอกเค็มไม่เค็มแล้วก็กินง่าย เพราะว่าเราจะกินกับ นี่ไง
อยาก
นี่ไง โอ้ยหมึกขี้เมาน่าจะได้เข้าฟินขับนะคะเป็นเมนูของคนขี้เมา
มีเลย
เห็นบ่ล่ะ
มีเยอะเลยค่ะ เมนูที่จะเอาไปฟินคลับวันเนี้ย
หมึกขี้เมา อร่อยปะ
ก็ขึ้นไปนี่
เอามึงปักกูใส่
ก็ปักนี่ เนี่ย
มันก็เหนียว
มึงก็ปักในแอปบิสเนส มึงขึ้น
ซื้อเรือปักทั้งนี้เอา
ว้าหมูบ้างขึ้นเนี่ย
เดี๋ยว
มีแอปบิสเนสไหม
นี่
แอปบิสเนสเลย นี่คือ ใครอยากได้ หมึกขี้เมา บอกได้ว่า เพิ่นมีเพิ่นมีการทอดแบบบ่คือบานเฮา มันไม่หยาบไม่ บ่หยาบบ่เข้ม ผู้เฒ่าแถวปอกกินได้อ่ะ อืม
นี่ไงจิ้มเข้าไปก็จะเจอ
ขึ้นแล้วนี่
แม่ ต้องจิ้มไปก่อน
จิ้มด้วย
ขึ้นแล้วจ้า
อ้าวพี่ พออะไรแม่ร้อยสามเก้าเนาะ
จ้ะ
ร้อยสามสิบเก้าบาท ผู้ใดอยากได้เด้อ ถือว่าเป็นของฝากเพราะมาดูแล้วว่ามันอร่อยจริงก็เลยอยากมาฝากพี่น้อง มีบ่หลายหรอกมั้งนี่เนาะ แล้วส่งจากสงขลาแล้วนี่ มีร้อยชุดหรอ อุ้ยเบล
ใช่ค่ะมี
เบลมาก
ร้อยชุดค่ะ
ร้อยชุด หนึ่งวิหมด ร้อยสามสิบเก้าบาทมีค่าส่งไหมแม่ค่าส่งจากสงขลาห้าสิบบาทหรอ
ห้าสิบบาท
คือแค่ ส่งบักไก่หนึ่งเดือนห้าสองหมื่นห้าส่งห้าสิบบาทหนึ่ง ไม่เหนียวจ้า ค่าส่งห้าสิบบาท <coughs> ปลาเมืองเนี่ยบอกเลยว่ามาจากสงขลาส่งส่งไม่ส่งจากกรุงเทพป่ะเนี่ยส่งจากสงขลาขึ้นไปเลย ถือว่าถูกมากนะครับ กรอบจริง เหมาะสำหรับคนที่ ปาร์ตี้ night party หรือว่าดูหนังละครหลังหลังข่าว ทอดกินกรอบๆโอ๊ยทอดให้แล้วเท่าไหร่ทอดให้แล้ว <laughs>
ก่อนแล้วแกกินเลย
ใครจะเอากดกดลิงก์เนาะ เพราะว่าเราเรามาถึงนี่แล้วเราอุดหนุน ถือว่าอุดหนุนว่า ห่อนึงมันจะกำเนี่ยครับนี่มันมันห่อนึงมันหนักเท่าไหร่ ห้าสิบบาทเนี่ยคือสั่งกี่ห่อก็ห้าสิบบาทบอกค่าส่งนะใช่ไหม
ถ้าถูกมาหมด
อืม
ค่าส่งมาเหมาเลยจ้า
ครูมันครูมันขายพี่น้องกดไม่ได้นะตี้
ฮะ
กดได้บ้าง
ก็ที่กดได้อยู่ดิแม่ ลองกดลิงก์ให้
คนอื่นกดได้ไหม ก็ได้เนาะ
มันขึ้นอะไรอยู่นะเวลากดลิงก์
แสดงว่าคุณลืมอัปเดต เวอร์ชันโทรศัพท์ไหม
นี่ไงจิ้มเข้ามาก็จะขึ้นมันจะขึ้นรี
ร้อยสามสิบเก้าบาท ส่งจากสงขลา
เข้าเข้าอยู่
ค่าส่งห้าสิบบาทถือเกิน
นี่ชื่อไลน์นะครับ เดอะดอนย่าหนึ่งแปดแปดครับ
รีเท่เบิ้งมาไปเท่เบิ้งได้หลายได้พี่น้องได้หลายได้เยอะนะ เอายกจานขึ้น คือมันสะดวกตรงที่ว่าเขาทอดมาให้แล้วเนาะ
แมนแกกินเลย
สีตรงไหนนี่ เขาต้องใส่น้ำสีบ่
เมียนไก่
อ๋อนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว จิ้มลิงก์บ่ได้บางคนก็จิ้มได้จิ้มได้บอ คันจิ้มบ่ได้กับเพิ่มบนแคปชั่นให้แน่
ตั้งแต่แม่เล็ก
อันเพิ่มบนแคปชั่นให้นะที่เพิ่มเติม
กันไกลอยู่โต๊ะตรงนั้น
อ๋อ
เพิ่มเติมแคปชั่นหน่อยมันมันมันเขาเขาแน่นหนาเพราะว่าเขาอยากลบมันฟิวเขามันจะประกอบ ปลาหมึกเผ็ดไหมไม่เผ็ด มันไม่หมึกเผ็ดไปหรอกมันเป็นมันแวนเผ็ดมันเป็นรสชาติ
กินแบบชิวๆแหม
กลางๆไม่มีพริกนะไม่ได้ใส่พริก
แมน
ใครชอบเผ็ดมันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ค่ะ
เอามีอีกเหรอแม่
สามรสจัดให้ค่ะ
หมึกสามรสเหรอ
ไปหาลงมาไต่มาหาหมึกไปเขาฟินขาไปพี่น้อง โหจะได้เฮละห้าให้ลูกค้าดีๆ <laughs> นี่ฮัตตี้ไปใกล้เลย
นี่เลยจ้า
จิ้มได้จ้าขันจิ้มเพราะไรสิขึ้นแคปชั่นไฮเดอร์สิขึ้นสิขึ้นทั้งหัวขอไล่ส่วนไหนอัน
ขึ้นแล้วครับตอนนี้ขึ้นแล้วจิ้มเลย บนแคปชั่นก็มีบนโพสต์ก็มี
ร้อยสามสิบเก้าบาท ข่อยว่าเทเดือซื้อมาข่อยสิไปลง <coughs> ฟินขับบ่นี่ปลาหมึกทอดนี่ ปลาหมึกขี้เมา หมึกขี้เมาที่เขาทอดแบบ
ปาด
คุณทอดเองอ่ะบอกเลยเทิงขมเทิงใหม่
แมน
เว้ยทอดยากที่จะตายปลาปลาหมึกหรือว่าทอดดอกเคยทอดแล้วบ่บ่พาน
ใช่
ทอดถ้าทอดถ้าเกิดเดือนตั้งแก๊สร้อนไปก็ขม คือทอดไงก็ไม่อย่างเงี้ยคือทอดมันต้องใช้สูตรทอดจริงๆเนี่ย ดู แล้วห่อหนึ่งที่ออกมาเต็มจานอ่ะเธอแล้วส่งจาก สงขลา
ส่งตรงเลยนะนี่
สงขลาเขาบอกแท้มันบอกมันบอกแต่บอก
แมน คือยังไงนะ
แหลงใต้
แหล่งใต้ไม่ใช่ไม่มีภาษาอื่นแทรกใช่ไหม
แหลงใต้ไม่
มีภาษาอื่นแทรกมาอยู่เนี่ย
ไม่มีแต่ภาษาบ้านเรา
มาลองมามาลองหยอกมาลองยุ่งมันมีแสกมานี่บางสนอง สนใจ สนใจจิ้มเลยมันขึ้นอยู่เนาะ
จิ้มแคปชั่นใต้โพสต์หรือว่าจิ้มลิงก์ก็ได้ครับจิ้มเลย
มึงสาธิตท่องใจนะมึงดู
ได้อีกเม็ด
แบบกิ่งไปมาด้วยค่าส่งห้าสิบบาท
นี่พี่น้องคันคันจิ้มลิงก์กันนี่บ่ได้บอกดออกปุ๊บจะเจอจะเจอลิงก์อยู่ตรงนี้ลิงก์อยู่ตรงโพสต์นี่แคปชั่นนี่พี่น้องกดเข้าไปมันจะขึ้นไลน์เลยครับผม
บอกว่ามาจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ขึ้นไลน์เลย แมน
ได้ของชัวร์
นี่ครับ
โอนเงินบัญชีไหนครับนี่มีระวังน้องมิดนะ
แต่แจ้งในไลน์กลุ่มอย่างเดียวเลย
เขาอยากจะเอากินของแซ่บพี่น้องขอกินแล้วโอ้มันอร่อยมันโอเคอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเอาไปเลยเดี๋ยวไลฟ์สด เราจะอ่านให้
ห่อร้อยสามสิบเก้าบาทแจ็คห่อกระสิบบาทค่าส่ง
มีกินมา
กี่ห่อก็ห้าสิบบาทนะค่าส่งอ่ะ
สั่งแปดสิบห่อก็ห้าสิบบาทเหมือนเดิม
แม่บอละ ร้อยสามสิบเก้าบาท เอาแม่แบบเพชรได้ป่ะเนี่ย อีกตัวนึงอยู่ใส่สามรส
นี่ค่ะมาแล้วค่ะ
อันนี้หมึกสามรส
อันนี้สามรสสำหรับคนที่แบบว่ารสจัดชอบทานรสจัด ขอดูห่อจริงมันได้ไหมจะได้แบบสาธิตทองจานไปด้วยว่าสีมันจะเป็นคนละสี อันนี้สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดเนาะ
แมนนี่ถ้าไป
แต่ว่าอันนี้จะไม่เผ็ดมากหรอกก็จะพอดีพอดีกินอันนี้จะเป็นสามรส
นี่ก็แกะจากถุงเมื่อกี้นี่ค่ะ
ส่งแบบคุณ
อ๋อแกะออกมาถุงนี้ก็คือได้เต็มจานอย่างนี้เลย
แมน
ร้อยสามสิบเก้าบาทไหมนี่
ร้อยยี่สิบเก้าค่ะ
ถูกลงมาอีก ขนาดใส่ซอสตั้งเยอะใส่เครื่องปรุงเยอะกว่าอันนี้อีกแต่ว่าถูกกว่ากัน อันนี้เป็นมื้อสามรส จากสงขลา ห้าสิบบาทผู้ทางทรงหรือพี่น้องค่าทรงมันถือมากเลย อืม
ส้มแบบสุญญากาศ
อืม
ส้มสุญญากาศด้วยนะ อืม
เลิกเหรอ
ใช่แต่ว่าแค่หมอเขาจะโอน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 อะไรเงี้ยนี่แหละที่ว่าเป็นค่าเราเสีย
ทุกคนจิ้มลิงก์ได้หรือยังครับเนี่ย
โอนเลย
อืม
ไม่มีไม่มีเก็บอะไร
อืม เข้ากันมาก
ไปกินอันนี้ก็ได้เหมือนแล้วหมอจะได้พูด ว่า กินเลขที่บัญชีหมอจะได้อ่าน ออกไหม
นัวมาก อยู่ตรงไหนของหาดใหญ่
ห่างจากสนามบินกิโลเดียวค่ะ
อยู่ร้านดอนย่า
ร้านดอนย่า search เลย
มีทั้งแบบอันนี้แบบ หมึกขี้เมาร้อยสามสิบเก้าบาท
หมึกสามรส
อันนี้หมึกสามรส
ไป
ร้อยเศร้าเก่า
แมน
แต่ว่าค่าส่งเอาถ้าสั่งคู่อย่างนี้ก็ห้าสิบบาทหรอ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาสามรสด้วยเอา
ขี้เมาด้วย
ขี้เมาด้วยเป็นอย่างนี้ ก็ห้าสิบบาทถือว่าถูกมากเพราะเดินทางสองวัน เดินทางสองมือพี่น้อง ไลน์ ไอ ดี เราก็เพิ่มเติมบางคนที่ไม่ได้ ห้องสมัครเพิ่มมันบ่ ป้องกันอะไรทางผู้ใดกูบ่ได้กับไลน์ ไอ ดี ไปเลย
มี ไอ ดี ไลน์ไหมมี
ขอไลน์ ไอ ดี หน่อย
ไลน์ ไอดี
มีมีมีครับ
เพิ่มไป เนาะเนาะบางคนมันกดลิงก์ไม่ได้บางคนมันเขาเป็นแอนดรอยแอนดรอยเป็นไอโฟนมันแตกต่างกันไป
ไลน์รุ่นไง
ร้อย
จักที่กินอย่างแน่พี่น้องเพราะว่ามันเข้ากับเบอร์ปลาหมึกกับอันนี้กับเบื่อ
อันนี้ก็อร่อยนะ
อร่อย
เบียร์
เยสมิลา
สมิลา
เบียร์สมิลา หมูแดงเสร็จจะได้กินเบียร์สมิลาบ่นี่
จะถึงสมิลาไหม
หมูแดงจะถึงอันนี้บออย่างก็ หาดใหญ่ คันเห็นคอยเป็นเตี้ยนแรงเตี้ยนกาอยู่ไหนก็จะว่าอันจะว่าไปได้พี่น้องเด้ออันนี้
ใหญ่ไหม
อันนี้
ก็กันหรอ
อันนี้อร่อยอร่อย
อันนี้คืออันใหญ่แท้
อันนี้นิ่มอร่อย
เหมือนผูกกาแฟเลย
อร่อย
ถ้ามือแรงเห็นข่อยไปเตี้ยนแรงเตี้ยนกาอยู่ในหาดใหญ่กับ ทักทายข่อยได้พี่น้องเด้อ
เบิ่งเคยได้บ้างสิ
ข่อยว่าเบิ่งงามข่อยว่าเบิ่งว่าเออแถวนี้มันเป็นแต่เห็นอย่างบอแต่ว่าเบิ่งแล้วโอเค
นี่วิ่ง
อืม
เอาไปใส่พิมพ์ครับ
ร้อยสามเก้า มันคือเบียร์ไก่อะไรนะ
เดี๋ยวให้ชิมอร่อยจริง
อืม
ไก่เสือดำ
ๆอืม
เนี่ย ดูสิ สองแพ็ค ห่อละร้อยสามเก้าถ้าเป็นจะเป็นสามรสนี่มันร้อยเศร้าเก่าแต่ว่าสั่งกี่รสชาติก็ห้าสิบบาทสองอันนี้ก็ได้ไปชิมดู แต่บอกว่ามาจากคุยบ้านฟินแลนด์เด้อสินะเพิ่งกระจุ
ถ้าสั่งสองอันจะเป็นราคานี้ รวมค่าส่ง
อืมสองห่อนี่ใช่ไหมนี่
แมนรวมค่าส่งแล้ว
เพราะอย่างดอกมะหาไตแหละอยากได้กินของไตแซ่บๆพี่น้อง
ราคา
เป็นปลาหมึกที่จริงใจเป็นปลาหมึกที่กินแล้วแค่วปลอมไม่หลุด
มันอร่อย
แมน
ไม่ต้องห่วงนะว่าแค่วปลอมคุณจะหลุดคือกินแล้วแค่วคุณยังอยู่กับคุณแน่นอน จริงๆซิ่งไงแกบอกน้องโกจะน้องโกจะไปซิ่งไงบอก
ใช่ เอาอยากให้กินแล้วเดี๋ยวไปพัก
เป็นนั่นเป็นนี่ดีดี ก็เราขายทำพี่ต้องคนป่วยๆฉันยังหลอดมาแต่งงานเลย อืม อันนี้ คิว อาร์โค้ดหรอ
ใช่
เอาบางคนอยากได้สแกน คิว อาร์ code พี่น้อง บางคนอยากได้สแกน คิว อาร์ code นะครับแคปหน้าจอได้เลยเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแคปหน้าจอจ้า
มันส่งเขียบ
แม่แล้วมีอะไรอีกแม่มาเอามาเลยของใต้อะไรอร่อยเอามาเลยเอาแบบที่เราแบบการันตีความแซ่บ
ดุร้าเหรอครับ
แต่ปลาดุกไหมแม่
ดุกล้าดุกล้า
ดุร้า
ดุกล้าอร่อยอ่ะ
ปลาดุกล่า
อืม อันนี้อร่อยจริง
ปลาดุกล้า แซ่บ ปลาดุกล่า ไม่ใช่ปลาดุกบ้านเราใช่ไหม ปลาดุกทะเล ปลาดุกใต้พี่น้อง ปลาดุกใต้นะครับอันนี้คือ ไปห่อเนี่ยกินในเรียบร้อยหรือถอดก่อน
กินได้เลยค่ะปรุงเรียบร้อยสุกแล้ว
สุกแล้ว ไปถึงทานเลย
ใช่
นี่นะครับอันนี้เป็น ดุกลา คือมันรสชาติมัน ต้องเอาข้าวเหนียวจ้ำใช่ไหมแม่โอ้ยเอาอยู่ใต้ก็มีข้าวเหนียวเหรอเนี่ยตายแล้ว
ทำเพื่อบอสค่ะ
ตื่นเต้นจัง ข้าวเหนียวอยู่ใต้กับคือบ้านเขาอยู่นี่พี่น้อง
มี มีหมดเลยค่ะ
บ้านตะวันเขาบ่เนี่ย
แมนค่ะ ข้าวเหนียวชัยภูมิค่ะ
บ่ ปกติอยู่นี่เขาปลูกข้าวเหนียวไหมเขามีเขาเขาปลูกข้าวมาอยู่นี่เขาปลูก ปลูกข้าวเหนียวเหมือนกันไหม อืม อืม หอมตำดังหอมตำดังมาก
อำเภอ เอาให้แล้ว
อ้าว
มีแล้ว
ดุกร้าสงขลา
มีพริกแบบแซ่บไหม
อืม
มีพริก
มันอร่อยมากเราไปหา
อืม
แกะออกก็กิน แกะให้แกะโชว์ให้ดู
โอเคแกะออกแล้ว ทดสอบ
ดุกร้าสงขลา
ร้านนี้เขาก็ทำอร่อย
เอานัวมาก
ลอง
ปอกเปลือกเลยนะนี่แม่เขาปอกเปลือกไหมนี่
ลองไปซื้อสนามบินดูนะอร่อย
อืม อืมครับดีครับแบบ
บอก
ไม่กินไป
ไม่ได้กินปลาดุกนานแล้ว
กินแน่ลูกหน่อยจะกินแต่ป่าลื่นไหล
มีแล้วค่ะ
กินปลานี่อยู่
กินปลาลิปลาลิปี
อืม
ปลาลิปลาลิปีบอก
นี่ไงปลาดุกล้างอ่ะมันเป็นอย่างนี้
เพิ่งขายจะบาทแม่
ร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ
พอจะเพิ่งกินแล้วล่ะไข่มาบาเสียเดี่ยวบอกเลย
พร้อม พร้อมทานเลย
ผมมาไม่เสียเที่ยว เอฟ ซี ได้ของอร่อยอร่อย ใครอยากได้ปลาดุกพิมพ์มา
นี่คือแกะกินได้เลยใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ ปรุงรสเรียบร้อย
แกกินเดี๋ยวเริ่มปลาไปทอดอีก
ใช่
ใครอยากได้ปลาดุกจากสงขลา ผู้ใดจะได้ปลาดุกสงขลาพี่น้องมามากปลาดุกหาดใหญ่มาก
ทอดเสร็จเรียบร้อยค่ะ
พร้อมทานเนาะ ส่งตรงจากที่นี่เลยจากหาดใหญ่เลย จัดส่งให้จากหาดใหญ่เลยแล้วก็อยู่ขอนแก่นหรือว่าอยู่ สารคามอุดรร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์เนี่ยเอาไปลองทานดูนะว่ามันรสชาติมันแตกต่างกันไหม กินปุ๊บมันจะแหลงใต้ได้ไหม
อืม
ปลาดุกใต้น่ะ หอมมาก คือถ้าเรามีพริกแล้วก็เราก็ซอยหั่นพริกใส่บักนาวบีบใส่แล้วก็หอมใส่ จำเลย สนใจใครจะใครอยากได้ปลาดุก อ่ะพิมพ์เข้ามา ใครอยากได้ปลาดุกพิมพ์เข้ามานะครับ
ว่าดุละ
ราคาเท่าไหร่แม่
ร้อยสามเก้าค่ะ
ปาด ส่งจากสงขลาก็ร้อยสามเก้าสิ
ค่ะ
ราคาแบบว่า ทักทายทางอีสานมาก ร้อยสามสิบเก้าบาทพี่น้อง ร้อยสามสิบเก้าบาท ตัวใหญ่แล้วเนี่ยดูเท่าฝ่ามือเลย มันไม่ได้ตัวน้อยเด้อเห็นบ่นี่ เห็นไหม เออ สนใจ จิ้มลิงก์เลยนะครับหรือ add ไลน์ แอทสองเก้าแปด อี โอ พี เอ เอ มันขึ้นตรงนี้แล้วนี่ใช่ไหมมันขึ้นในหมดแล้วใช่ไหม
ขึ้นแล้ว ขึ้นได้ลิงก์ขึ้น
อ่ะลองลองจิ้มเขาดูซิว่าเวลาเราจิ้มมันจะขึ้นตรงไหนบ้าง
เวลาจิ้มมันจะขึ้นตรงนี้นะครับผมนี่นี่ในจิ้มจิ้มลิงก์ตรงนี้หรือว่า แคปชั่นก็ได้
ดุกร้าขายจากไหนร้อยสามสิบเก้าบาทพี่น้องตัวบอกไงนั่น
หรือบนแคปชั่นก็มีนะครับ
ร้อยสามสิบเก้าบาท
ทอดแล้วพร้อมทานเลยค่ะ
เลิศค่ะซื้อมาฉีกถุงกินได้เลยเออเลิศเขาบอกกันยังไง คันฉีกถุงเราต้องไปทอดอีกนะกู ผมเมื่อยอยู่ด้วยเนาะ
นี่ไงมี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 ในนี้ด้วยนะ
เออมือคือกัน ซื้อมาเราทอดกินบ่ได้มันขม
อยู่ในแคปชั่นก็มีนะครับ
แล้วถ้าไม่ทานนะคะซื้อไปนะเอาใส่ฟรีซไว้นะอยู่ได้เป็นสามเดือนเลย
add ไลน์เลย
อ๋อถ้าเราถ้าเราฟิตไว้ใช่ไหมแม่
ใช่ฟรีซแล้วลูกออกมาทานนะรสชาติก็จะดีเหมือนเดิมค่ะแค่มาตั้งไว้หรือจะเอาเวฟก็ได้
อื ม สามเดือนช่องฟิตได้ สร้างไปแล้วโอ้ยมันไม่เวลากินได้เหตุงานเหตุการณ์ นี่เลยช่องฟิตได้สามเดือน บ่หอดดอกกินเบิกก่อน มันจะบ่หอดสามเดือนอะไรบ่หอดดอกแม่มันกินเมิดแล้วมันแสบขนาดนี้ ซ้ำฝ่ามือถ้าฝ่าใหญ่กว่าฝ่ามืออยู่ยาวกว่าฝ่ามืออยู่นะเนี่ย ร้อยสามสิบเก้าบาทสะอาดสดจากสงขลา ค่าส่งก็ห้าสิบบาทใช่ไหมฮะ คือ ตอนแรกคิดว่าเออส่งจากสงขลาต้องค่าส่งร้อยกว่าบาทแล้วนี่มันไกลมากอะไรเงี้ยห้าสิบบาทเอง เหมือนอยู่บ้านเราเลยเป็นราคาทั่วประเทศแล้วนี่ราคาเหมือนอยู่บ้านเราเลยเพราะเราสั่งของออนไลน์ทุกวันนี้ก็ห้าสิบบาท
ส่งเข้าไปหมดเลย
ไกลห้าสิบบาทไปพี่น้องเห็นมัน ใครจะรับอุดหนุนนะครับผม ของแซ่จากใต้ราคาละสามเก้าบาทเท่ากันกับหมึกซ้ำ หมึก หมึกขี้เมาร้อยสามเก้า อันนี้ก็ร้อยสามสิบเก้าบาทพี่น้องอันนี้ก็ร้อยสามสิบเก้าบาทเช่นกัน อืม เก๋อยู่นะ เอามาเอามาอีกห่อไงมั้ง
ทำไม
แต่ละห่อ
ชอบอย่างละห
นี่
อย่างละ
โอ้ยนาทีเลยมึงเดมึงกับมึง
อันนี้ใหญ่มาก
มีบางห่อใหญ่กว่าเพื่อนก็มีนะแต่แต่ห่อ แต่แต่ห่อพี่น้อง ได้ไปงานแต่งพี่แนนไหม เพิ่นเชิญมาอยู่ เพิ่นเชิญเพิ่นส่งการ์ดมาอยู่ ก็เรียกว่าบ่ได้ไปเด้ออยู่อยู่หาดใหญ่มื้อนี้ก็เลยส่งไปแสดงความยินดีน้ำอยู่บ้านขอให้มีความสุขถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร น้องแนนนักร้องสาว
อันนี้แบบของเรื่อง
สวย ก็เพิ่นเพิ่นสิไปเขาสังกัดได้บ่ดูปีนี้ ร้อยสามสิบเก้าบาท
นี่เลย
โตละพี่น้อง บัญชีธนาคารอะไรนะแม่ บัญชีธนาคารต้องเป็นกรุงไทยเด้อเลขบัญชีหกหกสามเจ็ดสามสองห้าหกแปดหกนางสาวสมรักมาศสงคราม บัญชีที่เขานะนะบัญชีอื่นคือโจรเนาะ